ใหม่ทั้งหมดนะ น่าจะเป็นประมาณนั้นฮะที่ผมคิดไว้นะ เห็นว่าถ้าเกิดเขาพูดเปรยมาแบบนี้ซึ่งนั่นแปลว่าเรารู้เลยว่าจะมีการอัปเดตเนี่ยน่าจะประมาณ ช่วงเดือนมกราคมครับผมนะจะมีการและใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลยเพจแมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกเติมไวปลอดภัยเชื่อถือได้ 100% ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile eFootball Call of Duty ทางร้านมีให้เลือกมากมายตลอด 24 ชั่วโมงใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือเพจ Facebook แมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นั่นเองนะครับผมและวันนี้จะมาพูดถึงในส่วนของ Beta Test นะครับผมว่าเป็นยังไงนะที่จะเข้ามาอัปเดตผมคิดว่าน่าจะประมาณช่วงปีหน้านะที่ผมคิดไว้นะเพราะว่า beta เนี่ยเหมือนเขาจะเปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วช่วงประมาณวันที่ 26 นะเมื่อวานนะจนถึงประมาณช่วง 20 ธันวากลางเดือนหรือว่าไปปลายเดือนธันวาประมาณนี้นะแต่ว่าอัปเดตน่าจะหลังจากธันวานะที่ผมคิดไว้นะฮะเพราะว่ายังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะในส่วนของตรงนี้นะเขาบอกว่า Limited Beta เนี่ยแล้วนะผมนะวันนี้เหมือนจะเข้าได้แล้วแต่ว่าในส่วนของประเทศที่เขาเปิดเนี่ยจะมีทางฝั่งของอาร์เจนตินาแคนาดาอินเดียมาเลเซียโรมาเนียแล้วก็สิงคโปร์นะนั่นแปลว่าในไทยเนี่ยไม่มีแน่นอนนะผมนะสิ่งที่เราทำได้ถ้าเกิดใครอยากลองเล่นใครอยากดูว่าเซิร์ฟเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันมากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็ลองเข้าไปจัดกันได้นั่นก็คือการมุด VPN นะทุกคนนะแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้มาสอนนะวันนี้นะผมแค่จะมาพูดว่าในส่วนของการอัปเดตเนี่ยมันจะมีอะไรแตกต่างไปจากเซิร์ฟเดิมบ้างนั่นเองนะครับผมนะโอเคนี่นะผมนะก็เป็นทางเว็บไซต์ของ FC Mobile เขาบอกว่าการอัปเดตแบบจำกัด beta เนี่ยเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปเล่นนั่นก็คือคนไทยก็ต้องมุด VPN นะเขาบอกว่าระยะเวลาจะเปิดทดลองเนี่ยจะตั้งแต่วันที่ 25 นะพฤศจิกาถึงวันที่ 20 ธันวานะฮะนี่นะวิธีการเข้าร่วมก็กดมาที่ Android ใน Play Store นะผมนะ ก็กดเข้าไปได้เลยถ้าเกิดเรามุด VPN เราก็จะเจอก็ตั้งเป็นประเทศพวกอาร์เจนตินาแคนาดาหรือว่าสิงคโปร์อะไรอย่างนี้นะ จะขึ้นแบบนี้นะส่วนที่จะมีอัปเดตเนี่ยแน่นอนเลยเขาบอกว่าการอัปเดตลีกเนี่ยจะมีการอัปเดตใหม่นะเขาบอกว่าตอนนี้นะลีกสามารถมีสมาชิกได้ถึง100คนเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยปกติลีกที่เราเล่นเนี่ยใครที่มีลีกจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะได้แค่32คนนะตอนนี้เขาจะเปลี่ยนเป็น100คนนะแล้วก็สามารถรับภารกิจหรือว่าเล่นรับรางวัลเนี่ยต่างๆมากขึ้นนะผมนะเนี่ยเห็นไหมที่เขาบอกไว้นะทำภารกิจให้สำเร็จในรูปแบบลีกและปลดล็อกรางวัลตามฤดูกาลนั่นแปลว่าเขาจะเปลี่ยนลีกใหม่หมดเลยทุกคนนะผู้เล่น ลีก vs ลีกเนี่ยก็จำนวนมากขึ้นสามารถเข้าร่วมการแข่งขันและตอนนี้สามารถมีการสนับสนุนรางวัลโดยรวมของลีกของคุณได้นี่นะฮะแล้วรูปแบบหน้าตาจะเป็นแบบนี้ทุกคนเห็นปะ โอ้โหผมบอกเลยว่า มันน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมมากๆอ่ะเพราะว่าลีกเนี่ยจากตอนแรกมี32ใช่ไหมตรงนี้เห็นปะ เขาจะเพิ่มเป็น100คนนะฮะ อันนี้ก็จะมีเป็นพวกแฟนบอลเหมือนเดิมนะผมนะแล้วก็เป็นถ้วยรางวัลนะแล้วก็ season point นะตรงนี้เหมือนจะเอาไปรับรางวัลได้ค่อนข้างเยอะนะทุกคนนะโอ้ว่ามันแน่นอนจัดแข่งทีนี่คือสนุกอะ่ะแล้วเขาบอกว่าข้อมูลที่สำคัญสำหรับลีกปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าในการอัปเดตลีกในช่วงต้นเดือนมกราคมลีกที่มีอยู่ทั้งหมดจะมีการ reset ในเกมนะผมนะไม่ใช่แบบ Limited Beta ที่กำลังดำเนินอยู่ในปัจจุบันซึ่งคุณจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่ต้นเนื่องจากลีกของคุณจะไม่ส่งต่อการ reset นี้จะเกิดจากการนำรูปแบบลีกใหม่ที่รองรับสมาชิกสูงสุด100คนมาใช้เราขอแนะนำให้คุณวางแผนล่วงหน้าและเริ่มจัดระเบียบลีกใหม่ของคุณก่อนเดือนมกราคมนั่นไงผมบอกเลยว่าลีกเดิมเนี่ยมีโอกาสที่จะหายไปนะแล้วเขาจะยกระบบลีกใหม่ออก มาใส่ใหม่นะครับผมเป็นลีก100คนนะแล้วลีกเก่าที่เรามีอยู่นะผมว่าน่าจะเป็นการ reset ใหม่ทั้งหมดนะน่าจะเป็นประมาณนั้นฮะที่ผมคิดไว้นะเห็นว่าถ้าเกิดเขาพูดเปรยมาแบบนี้ซึ่งนั่นแปลว่าเรารู้เลยว่าจะมีการอัปเดตเนี่ยน่าจะประมาณ ช่วงเดือนมกราคมครับผมนะจะมีการอัปเดต beta ใหม่แน่นอนครับผมนะแต่ลีกก็จะหายไป แน่นอนครับผมบอกเลยนะโอเคต่อไปนะเป็นการปรับปรุงการเล่นเกมหรือว่า gameplay นะที่ทุกคนเนี่ยรอคอยนะผมนะที่ทุกคนเรียกร้องกันไปเนี่ยเขามีการแก้เรียบร้อยนะเขาบอกว่าการปรับปรุงระบบการส่งบอลการผ่านบอลนั่นเองนะผมการผ่านบอลที่ได้รับการปรับปรุงเนี่ยจะทำให้มีความแม่นยำแล้วก็ลื่นไหลมากขึ้นในการสร้างสรรค์เกมนะแล้วก็การจ่ายบอลผ่านพื้นที่ก็คือแบบว่าเล่นแบบลูกเลียดอะไรแบบนี้นะสามารถประเมินพื้นที่และตำแหน่งของเพื่อนร่วมทีมได้ดีขึ้นก็คือส่งตรงขึ้นนั่นเองนะเวลาจ่ายเนี่ยจะไม่เบี้ยวไม่อะไรแบบนี้นะโดยเพิ่มระยะการนำและรักษาโมเมนตัมไปข้างหน้าหรือส่งบอลไปที่เท้าของพวกเขาโดยตรงในพื้นที่แคบๆก็คือแบบจ่ายยัดอะไรแบบนี้น่าจะแบบแม่นขึ้นนะการจ่ายบอลภาคพื้นดินและปกติจะเร็วกว่าแม่นยำกว่าและหลบเลี่ยง ฝ่ายป้องกันได้ดีกว่านั่นแหละก็แปลว่าแบบจ่ายบอลได้ดีขึ้นนั่นเองนะต่อไปเป็นการป้องกันนะของการป้องกันก็มีการปรับปรุงมานะเขาบอกว่าการ tackle แบบยืนเนี่ยจะดีขึ้น จะแบบว่า tackle ได้สำเร็จมากขึ้นนะทำให้ฝ่ายตรงข้ามสะดุดหรือล้มซึ่งจะเพิ่มโอกาสในการเอาบอลคืนมานั่นเองนะฮะแล้วก็ปรับปรุงความสามารถในการป้องกันขณะไล่ตามฝ่ายตรงข้ามจากด้านหลังช่วยให้ท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่นี้ผมแบบว่าเหมือนกองหลังมันก็วิ่งตามบอลได้ดีอยู่แล้วปะวะแต่ว่าเหมือนเขาจะแก้ให้มันดีกว่าเดิมวะบางทีแบบกองหลังที่มันมีความเร็ววิ่งเร็วกว่ากองหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอวิ่งจริงๆเนี่ยแม่งก็ไม่สู้กองหน้าอยู่ดีนะตรงเนี้ยน่าจะแก้ให้มันดีมากขึ้นนะในความรู้สึกผมนะแล้วก็หมายเหตุเพิ่มเติมนะเขาบอกว่าการปรับปรุงและปรับระดับความยากในการแข่งขันแบบ PVP หมายถึงว่า ในส่วนของเป็นโหมด Challenge มั้ยถ้าผมคิดไม่ผิดนะเจอกับบอทน่าจะยากขึ้นนะแปลงสภาพอากาศใหม่นะ น่าจะมีเป็นพวกสนามบอลเข้ามาใหม่นะปรับปรุงผู้ตัดสินช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วครึ่งหลังไม่เกี่ยวหรอวะอันนี้ผมเห็นด้วยนะเพราะว่าผู้ตัดสินเนี่ยชอบเป่าหมดครับผมบางทีเวลาแบบว่าลูกที่เราแบบได้จ่อๆเงี้ยกำลังจะได้จบสกอร์อยู่ดีจานเป่าหมดเวลาเฉยครับผมนะ <laughs> อันนี้ผมว่าดีครับผมนะ น่าจะแก้ตรงนี้น่าจะดีขึ้นนะผม แล้วก็ปรับปรุงในทักษะในการเล่นแบบ head to head แบบว่าเป็นพวกสมดุลเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นพวก skill move อะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ น่าจะอันนี้น่าจะเป็นแบบในทางที่แย่นะ เหมือนว่าจะแก้ในส่วนของพวกตอกไข่พวก lane change อะไรเงี้ย น่าจะแบบมันไม่ลื่นไหลเหมือนเมื่อก่อนนะ น่าจะยากขึ้นนะ แล้วก็บอกว่ารวมถึงการแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆ และการปรับปรุงเพิ่มเติมคำติชมจากชุมชนโปรดติดตามการอัปเดตเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมนะ ประมาณนี้วันนี้ ก็น่าจะเปลี่ยนเยอะอยู่นะในพวก skill move เนี่ย ผมว่าน่าจะ drop ไปเยอะครับผมนะ beta รอบนี้นะ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ ถ้าเกิดว่า ใครจะลองเล่น beta เนี่ย ก็มุด VPN ไปเหมือนที่ผมบอกนะ ไปเลือกพวกประเทศที่เขารองรับอ่ะเนี่ยอย่างพวก นี่นะ มันได้ไม่กี่ประเทศนะอาร์เจนตินาแคนาดา อินเดีย มาเลเซีย โรมาเนีย แล้วก็สิงคโปร์นะ มุด VPN ไปลองดูกันได้ทุกคนนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการ spoil นะฮะ แล้วก็เพิ่มเติมนะผมนะ ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นร้านค้าแบบ Official ของ eSport อันนี้ก็ฝากกันด้วยนะทุกคนนะ ใครจะเติมพงเติมแพ็คเนี่ย ก็ ยังมีให้เติมเหมือนเดิมนะครับผมนะ นี่นะแต่ว่าอาจจะแพงไปนะทุกคนนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเติมถูกๆเนี่ย ก็มาจัดที่ร้านแมงปอช็อป บริการเติมเกมมือถือราคาถูกเติมไว ปลอดภัย เชื่อถือได้ 100%ที่ร้านสปอนเซอร์ผมได้ใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่าง หรือเพจ Facebook แมงปอช็อปไปจัดกันได้เลยทุกคนนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมรับฟังนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันนะผมนะ